วรุตาอดที่จะแบ่งปันอีกรอบให้ทุกท่านได้ดูกันชัดๆนะคะ วัดโสธรวรวิหารค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับวรุตาอีกแล้วค่ะวันนี้วรุตามาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธรค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในวัดเรามาดูบรรยากาศรอบนอกกันก่อนค่ะ
พาฝรั่งมาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธร
นี่ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แล้วหลังจากที่ปรับปรุงใหม่นะคะ ก็ยิ่งสวยกว่าเดิมค่ะ
ข้างๆนี่ใช่เลย
วัดหลวงพ่อโสธรอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ไม่ห่างจากกรุงเทพ ขับรถมาไม่นานก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ เราก็จะได้มากราบไหว้ท่านด้วยกันนะคะ โอ้โห อาคารที่อยู่ตรงหน้าวรุตา สวย สง่างาม โดดเด่นมากๆเลยค่ะ วรุตาไม่ได้มาที่นี่นานแล้วค่ะ โอ้โห ดูนี่นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในกันแล้วค่ะ วันนี้ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ มากราบไหว้หลวงพ่อโสธรด้วยกันค่ะ
Ach, die mit dem großen Kern drin, ne?
Ja. เดี๋ยวเราเดินเข้าไปกราบไหว้ท่านนะคะ จะมีการเขียนบอกทางเข้าทางออกกันอย่างชัดเจนนะคะ ทางเข้าก็จะมีจุดคัดกรองไวรัสโคโรนาด้วยค่ะ ทางเข้าไปกราบหลวงพ่อโสธรมีทางเดียวเท่านั้นนะคะ และก็ขอความกรุณาปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดวัดโสธรวรารามวรวิหารไปกันเลยค่ะ และตอนที่เข้ามานะคะ ใส่แมสให้เรียบร้อยก่อนเข้าวัดอุณหภูมิ รบกวนเดินเป็นแถวนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบค่ะ หยุดรอให้เครื่องวัดอุณหภูมิอ่านก่อนนะคะ เขามีการสแกนหน้าตาด้วยนะคะ แล้วก็ขอความร่วมมือกรุณางดถ่ายภาพและนั่งสมาธิเนื่องจากสภาวะไวรัสโควิด-19 ค่ะ ขอความร่วมมือถอดรองเท้าวางบนชั้นวางรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบค่ะ เมื่อกี้วรุตาก็ได้เข้าไปกราบสักการะหลวงพ่อโสธรค่ะ แต่ทางวัดไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ วรุตาก็เลยได้ถ่ายบริเวณรอบๆโบสถ์หลวงพ่อโสธรให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะจะมีร้านขายของเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งของกินของฝากเดี๋ยวเราไปชมกันด้วยกันนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้าง อากาศวันนี้ค่อนข้างจะร้อนทีเดียวค่ะ และบางช่วงก้อนเมฆก็ครึ้มทำท่าฝนจะตกบางส่วนก็ใสสว่างก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่แดดร้อนมากๆเลยค่ะ ทุกคนเดินก็ต้องมีหมวกมีแว่นตากันแดด เพื่อป้องกันความร้อนกันค่ะ นี่โอ้นู่นนู่นนู่นวรุตาเห็นร้านขายของแล้วค่ะ โอ้เยอะจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินกันไปชมกันเลยค่ะ ตื่นเต้นอีกแล้วค่ะ มาเมืองไทยแต่ละครั้งเราได้ชมบรรยากาศแบบบ้านเรามันรู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของหลวงพ่อโสธรเองนะคะ ก็ยังสร้างศาลาไม่เสร็จค่ะ บางส่วนก็ยังทำการก่อสร้างอยู่นะคะ แล้วก็ บางส่วนก็เสร็จไปแล้วค่ะ ใครที่มี ใจเป็นกุศลอยากทำบุญหรือว่ามาช่วยสร้างโบสถ์สร้างศาลาก็เชิญได้ที่วัดหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารฉะเชิงเทราค่ะ เชิญเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูป้ายกันให้ชัดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีทำการก่อสร้างแต่สามารถกราบไหว้สักการะหลวงพ่อโสธรสามารถสักการะได้ตามปกติค่ะ ข้ามถนนกันเลย ไปกันเลยค่ะ โอ้โห มีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มุมนี้ก็จะมีการรำแก้บนกันด้วยนะคะ ใครบนบานศาลกล่าวอะไรก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้เลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้ทุกคนก็มา รอสั่งจ๋าตีกาแฟโบราณคั่วเองนะคะ นี้ค่ะของแฟนวรุตากำลังดื่มกาแฟ โอเลี้ยงยกล้อค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยอร่อย สามีบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับโอเลี้ยงยกล้อวันนี้ค่ะ วรุตาอดที่จะแบ่งปันอีกรอบให้ทุกท่านได้ดูกันชัดๆนะคะ วัดโสธรวรวิหารค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆ เชิญชวนทุกๆท่านเลยค่ะ มากราบไหว้ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของเราเองค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมตลาดกันนะคะนี่ค่ะ เป็นร้านขายไข่ต้มนะคะ ใครบนบานศาลกล่าวอะไรก็ส่วนใหญ่ที่นี่จะบนบานศาลกล่าวไข่ต้มค่ะ ก็สามารถมาซื้อได้ที่หน้าวัดนะคะ พวงมาลัยก็มีพร้อมค่ะ นี่ของแห้งของสดก็มีเพียบเลยนะคะปลาหมึก นี่ ทานพร้อมทานนะคะอุ้ยมีทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็นี่ข้าวหลามค่ะ ข้าวหลามแม่พร
อ้าวคุณป้า เนี่ย
นี่ค่ะวรุตาก็เลยซื้อขนมนี้ไปแล้วก็ปลาค่ะ จะเอาไปชิมที่บ้านดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร มีทั้งชนิดหอมแล้วก็ชนิดมันค่ะ วรุตา เห็นขนมจ้างค่ะ ตอนที่วรุตาตอนเด็กๆนะคะ แกะแล้วก็ไปซื้อไปจิ้มกับน้ำตาลอร่อยมากๆเลยค่ะ พวงละ35 บาทเท่านั้นเองค่ะ โอ้โห มุมนี้ลอตเตอรี่ทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้เดินชมตลาดหน้าวัดหลวงพ่อโสธรกันยาวๆกันเลยค่ะ โอ้โห นู่นปู ดูร้านนี้ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีทั้งของข้าวของหวานโอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ ดูร้านนี้ของเรื่องชื่อของที่นี่นั่นคือขนมจากกับข้าวหลามค่ะ โอ้โห น่าทานจริงๆเลยค่ะ ร้านป้าอ้วนค่ะกล้วยฉาบเผือกฉาบมันฉาบเผือกเค็มเผือกอบเนยฟักทองมันรังนกทุเรียนทอดของฝากจากวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ มีหลายอย่างน่าทานมากๆเลยค่ะ โอ้นี่ พี่สาวเขาสนใจอยากจะซื้อของไปฝากลูกค่ะนี่
กล้วยหักมุกนะคะ เนี่ยทำจากกล้วยหักมุก
กล้วยหักมุก น่าทานมากๆเลยค่ะ มีหลายแบบมันเผือก
อันนี้มันต่อเผือกเขาเรียกมันต่อเผือก
อ๋อมันเต่าเผือกเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โหสีสวยน่าทานมากๆเลย
หรือว่ามันม่วง อันนี้มันรังนก
นี่มันรังนกสองสีน่าทาน น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะนี่ อันนี้ก็คือฟักทองโอ้โหฟักทองก็น่าทานค่ะ
อันนี้เผือก
อันนี้เผือกเป็นแผ่น
เผือกเป็นแผ่น
และนี่ก็เผือกเป็นเส้นค่ะเส้นใส่น้ำตาลน้ำตาลมากน้ำตาลน้อยหรือไม่มีน้ำตาลเลยสามารถเลือกสรรหานี้ค่ะ หนังปลา โอ้โห ใครอยากจะมาซื้อมาช็อปของกินของฝากก็เชิญได้ที่ ตลาดหน้าวัดหลวงพ่อโสธรกันเลยนะคะ โอ้ยนู่นดูข้างในเต็มกันไปหมดเลยค่ะ เห็นหมากแล้วคิดถึงบ้านพี่อัมพาเลยค่ะ นี่ หมากบ้านพี่อัมพามาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะเนี่ยนี่ร้านขายหมากร้านสำหรับทำของ สักการะบูชาค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อกันเลยนะคะโอ้ตลาดมีข้าวของขายเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอ้โหของเปรี้ยวก็มีค่ะมะม่วงดองมะยมดองมะดันดอง ว้าวดูสิคะน่าทานมากๆเลยค่ะกุ้งแห้ง โอ้โหนี่ทุเรียนโอ้นี่ปลาหมึกโอ้โหน่าทานทุกอย่างเลยค่ะนี่กุ้งค่ะกุ้งเอ้ยไม่ใช่หอยค่ะเอ้ยไม่ใช่ปู ค่ะ ปูดอง ใครอยากได้แบบไหนมีหมดเลยค่ะนี่ก็มีหอยดองด้วยนะคะ โอ้ยดูพวง ปลาโอ้โหปลาแห้งไว้ทำต้มโคล้งอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่น้ำตาลโตนดน้ำตาลเป็นแผ่นโอ้ยมีแบบเป็นกระปุกด้วยนะคะน้ำตาลโตนดกระปุกละ65 บาทเองค่ะนี่แล้วก็มีนี่ กะปิค่ะกะปิกระปุกละ100เองโอ้โหอยากได้กระปุกเล็ก50 บาท โอ้ ค่ะ ทั้งซ้าย ค่ะทั้งซ้ายทั้งขวาน่าทานมากๆดูร้านนี้มะม่วงกวนอินทผลัมสดมะขามแช่อิ่มมะเขือเทศบ๊วยหั่นมะม่วงกวนตาไอ้ตกทรายลูกพรุนอันนี้มะม่วงกวนเปรี้ยวอมหวานโอ้โหวรุตาละลานตามากๆเลยค่ะนี่ค่ะ ของโปรด โอ้โห มะตูมแช่อิ่มค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะร้านค้าในตลาดหน้า วัดหลวงพ่อโสธรเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะ เชิญชวนกันเลยค่ะตื่นเต้นแล้วก็มีของให้เลือกซื้อกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มากราบหลวงพ่อได้บุญด้วยแถมอิ่มท้องกลับไปบ้านกันทั่วหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเดินดูกันไปอีกค่ะ
จากอันนี้ใหม่นะคะพี่ให้แบบมา100เลยอ่ะชิมก่อนพี่ถือแบบฝาก พี่รับแบบนึงฝากหน่อยฝากหน่อยจ้าพี่ทานดูก่อน
นี่มีข้าวเกรียบร้านนี้ก็น่าทานมากๆเลยค่ะมีสีสันเยอะแยะมากมายโอ้โหดูทุเรียนทอดโอ้โหกระสอบอย่างใหญ่เลยค่ะ โอ้โห เห็นแล้วก็ นี่แหละค่ะเมืองไทยเมืองแห่งความอุดมสมบูรณ์อ้าวเจอพี่สาวแล้วค่ะ มาซื้อของ
มันค่ะ
ค่ะ แม่ค้าเขาให้ชิมเดี๋ยววรุตาขอชิมกล้วย
เผือกอันนี้กล้วยอันนี้เผือก
นี่ค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
อันนี้กล้วยจ้ะ กล้วยหักโอ้ยอันนี้เผือกค่ะอันนั้นกล้วยนะกินเผือกก็ไหม อ่ะหยิบได้ค่ะไม่รอก็ไม่รู้
นี่ค่ะนี่พี่สาวก็ชิมเผือก เป็นยังไงบ้างคะเผือก
อร่อยค่ะกรอบ
อร่อยกรอบใช่ไหมคะโอ้โห อย่าลืมนะคะที่นี่มีของฝากกลับไปหาคนที่บ้านเยอะแยะมากมายเลยค่ะมากราบหลวงพ่อโสธรส่วน มาที่นี่ก็จะได้เอาของฝากทั้งอิ่มท้องอิ่มอกอิ่มใจกันไปทั่วหน้าเลยค่ะโอ้ยเห็นร้านนี้อดที่จะหยุดไม่ได้ค่ะปลาร้าสามรสทรงเครื่องปลาร้าสามรสสมุนไพรปลาร้าสามรสคั่วกลิ้งปลาร้าสามรสผัดเผ็ดค่ะนี่ค่ะ ตังหอย ปลาร้าสับปลาจ่อมกุ้งจ่อมนี่ โอ้โหน่าทานมากๆเลยค่ะ อยากจะมีอาหารหลากหลายกิน ก็ต้องมาที่นี่ค่ะแต่ตัวนี้ ดูปลาตัวโตโต ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ไปเดินมาก็เริ่มหิวค่ะ ร้านนี้จะมีหอยทอดกับผัดไทย นี่ค่ะ หอยทอดหน้าตาน่าทานไหมคะ นี่ผัดไทยค่ะ นี่ คุณเอ็มออน อ๋อช่วยชิมหน่อยสิคะว่าหอยทอดของร้านนี้อร่อยไหมคะ
ไม่เอาตั้งเจ้าตั้งเจ้า ตั้งเจ้า
นี่คุณเอ็มออนคุณเป็นอะไรคะ ช่วยชิมให้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าอร่อยไหมคะ คุณเอ็มออน นี่คุณเอ็มออนเริ่มชิมแล้วค่ะ
นี่หอยนะ
หอยค่ะ
อืม หอยนี่หอยนวลเลย
หอยนิ่มหอยนวลเหมาะสำหรับคนที่มี
คนแก่ๆไม่มีฟัน
คนแก่ๆไม่มีฟันโอ้โหน่าทานใช่ไหมคะ
จ้าถามคุณวิจิตราหน่อยคาวบอย
อ๋อ อ๋อ คุณวิจิตราเป็นยังไงคะหอยทอดร้านนี้อร่อยไหมคะ
คาวเกอร์ ด้ามเจ้า
อร่อยค่ะ
อ๋อคุณทานแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ทานแล้วเหรอคะ
เห็นดูน่าทานนะคะน่าทานนะคะเดี๋ยวจะได้ชิมก่อน
อ๋อ
ตัวนี้ก็ไปกัน
นะคะเดี๋ยว
เดี๋ยว
อ๋อ
มาแวะชิมก่อนแม่
งั้นออกเอาแมสออก
แค่เห็นก็รู้ว่าน่าทานโอ้อย่างนั้น
ค่ะ เห็นแล้วก็ว่าน่าอร่อยนะคะน่า
เอาแมสออก
อ๋ออย่างนั้นลองทานดูนะคะว่าหน้าตากับ ที่เราลองทานแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง
ได้ค่ะ
นี่
นี่ใส่ซอสก่อนนะคะ
ใส่ซอสโอ้
โอ้โอ้
โห
อุ้ย
ใส่ซอสก่อนนะคะแล้ว
ใส่
ไอ้
ก็
ซอส
ย่าเห็นน้ำไม่ได้เลยคุณ
คนแล้วก็ชิมนะคะ ให้หอยเยอะมากเลยนะ
ดูนะคะ หอยโตโต
หอยตัวใหญ่ใหญ่
หอยตัวใหญ่ใหญ่
หอยเหี่ยว
อะไรถือ ตามจริงก็เล่นเดี๋ยวเรากินกันเป็นแป้นอยู่ในแป้งเนาะโอ้ย อันนี้อ้อยป่าน
เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้อ้อยป่าน
อร่อยนะคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โห หน้าตาเพิ่งเห็นเริ่มแรกก็อร่อยพอทานเข้าไปก็ยิ่งอร่อยค่ะ
คุณสุนทรบอกว่าหอยป้านเลย
ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกท่านทานกันอย่างมีความสุขนะคะ ทานให้อร่อยอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอมากราบหลวงพ่อโสธรไว้สำหรับเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่มีเวลาว่างวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็เชิญมากราบหลวงพ่อโสธรแล้วก็ มาแวะหาอาหารมารับประทาน นำไปฝากคนที่อยู่ทางบ้านได้นะคะ อิ่มอกอิ่มใจกลับบ้านกันอย่างมีความสุขค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย